เปลี่ยนอีกแล้วนะครับเฮียเปลี่ยนอีกแล้ว นี่ เกียร์ผสมปูนนะครับเกียร์ใหม่เกียร์รถยนต์นี่เนี้ยจะเปลี่ยนเกียร์เข้าเกียร์ง่ายขึ้นนะครับส่วนเกียร์ขับรถเนี่ยมันเป็นเกียร์ใหม่อยู่แล้วนะครับนี่ แยกกันระหว่างเกียร์ผสมปูนเห็นไหมครับอันนี้ง่ายขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี้มันเป็นเกียร์เก่าญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เราเป็นเกียร์ใหม่นะครับทีนี้อะไหล่มีแน่นอนตลอดแล้วก็ใช้งานดีกว่าเดิมนะครับรถโม่ผสมปูนนะครับ2ถุงปูนอยู่ที่ตรงนี้นะครับ2ถุงปูน อยู่ที่ตรงนี้ไม่เต็มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่หกรางสวิงนะครับได้จากซ้ายไปขวาเลยนะครับผมนี่ตอนนี้มีรถพร้อมส่งเลยนะครับผมวันที่29กรกฎาคมนะครับใบกวนนะครับ ใบกวนเนี่ยเป็นใบที่ออกแบบมาใหม่ test ทำมาหลายปีแล้วครับใบใหม่เนี่ยนะครับผมผสมเข้ากันเร็วนะครับแล้วก็กวนถึงก้นโม่แน่นอนนะครับผม2ถุงปูนนะครับถ้าลูกค้าผสม2ถุงปูนเนี่ยยังไงก็ไม่หักไม่พังนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับมีแต่จะผสมเกินกันนะครับเบาะปรับได้นะครับ นี่ เบาะปรับได้ แล้วยังปรับเอนได้ด้วยนะครับนี่ ปรับเอนได้ด้วย เบาะปรับได้ เบรกนะครับต้องมีล็อกได้นี่มีล็อกเบรกนะครับเพราะว่าเวลาไปจอดเทปูนเนี่ยเราก็ต้องล็อกรถล็อกเบรกแล้วก็เทนะครับนี่นะครับปลดล็อกก็ง่ายๆนะครับล็อกเบรกนี่ คันเร่งก็มีตัวตั้งคันเร่งนะครับเวลาที่เราจะผสมปูนแล้วก็เอาแมคโครตักใส่นะครับตัวกระทะล้อใหม่ยางใหม่ 176,000 พร้อมเครื่อง kubota 12 แรงนะครับผม ผสมได้2ถุงปูนนะลูกค้า เวลาเปรียบเทียบรถโม่ผสมปูนเนี่ยผมอยากให้ดูที่เครื่องยนต์ว่าแต่ละร้านเนี่ยติดเครื่องอะไรนะครับเราใส่ kubota 12 แรงสตาร์ทกุญแจที่คอพวงมาลัยนะครับมีแบตเตอรี่มีอะไรเรียบร้อยครบหมด 176,000 แต่ถ้าไม่เอาเครื่องยนต์ 120,000 บาทนี่นะครับมีรถพร้อมส่งนะครับ2ถุงปูนนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ